ฟัน
แมง
แก้ม
challenge ครับ
ไอ้อาร์มโอ้โหดเลยน้องมันยังไม่ถึงไหนเลยปูนพร้อมก่อ
ยังไงครับ
ไม่ผมจะบอกเลยที่เราแพ้ๆกันนะเพราะตั้งหน้าตั้งตาจานโค้ชเนี่ย เสียสมาธิหมด
แมงกับแก้มครับ แมงในฟันครับแก้มตรงไหนครับ
ยังไงครับมีนแมงกับแก้ม
อ๋อไม่ก็เวลาถ้าสมมติว่าฟันเป็นแมงเงี้ยแก้มจะบวมครับ
ครับ มันหรอครับ
แมงกินฟันครับใช่แมงกินฟันแล้วแก้มจะแบบบวมๆตุย
เหงือกบวมไม่ใช่เหรอครับแล้วมันก็
ๆก็แก้ม
ลามไปแก้มเหรอ
หรอครับ
นี่อยากอ่านโค้ดตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ฟัง ฟังเหตุผลจากมีนแล้วยังไง
ผมคิดว่าแก้มมันเป็นแค่แค่เออมันนูนออกมาเฉยๆมันมันที่ที่บวมคือเหงือกอะครับเออไอที่แมงกินฟันเพราะว่าเออแมงกินฟันมีฟันอยู่ในแมง
มีฟัน ฟันอยู่ในแมงแล้ว
เหงือกบวมอะไม่เกี่ยวกับแก้มผมคิดว่างั้น
ผมก็เคยเป็นแบบแก้มบวมจริง
โอเคนะครับทีนี้เราต้องมาโหวตกันแล้วนะครับทุกคนมีสิทธิ์โหวตยกเว้นน้องมีนกับน้องอาร์มนะครับใครคิดว่าแมงกับแก้มเชื่อมกันนะครับใครคิดว่าเชื่อมกันยกมือครับ